พระบรมศาสดาตรัสว่า ดูก่อนมหาบพิตร มหาราชะ ภิกษุเหล่านั้นเป็นผู้มีศีล สีลวันตาเตภิกขู เพียงแต่ไม่ถือเอาคำของอาตมา เพราะวิวาทกันและกันอย่างเดียว เกวลัง อัญญมัญญัง วิวาเทนะ มะมะวจนังนะคัณหิงสุ บัดนี้ อิธานิ ภิกษุเหล่านั้นมาเพื่อขอขมาอาตมา มัง ขมาเปตุง อาคัจฉันติ ดูก่อนมหาบพิตร ขอภิกษุเหล่านั้นจงมาเถิด อาคัจฉันตุ มหาราชาติ ฝ่ายอนาถบิณฑิกเศรษฐี อนาถปิณฑิโกปิ ทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภันเต ข้าพระองค์จักไม่ยอมให้ภิกษุเหล่านั้นเข้ามาสู่วิหาร อหังเตสังวิหารังปวิสิตุงนะทัสสามีติวตวา ดังนี้แล้ว ถูกพระศาสดาทรงห้ามเสียเหมือนอย่างนั้น ตเถวะภควตาปฏิคิโต ได้นิ่งแล้ว ตุณหีอโหสิ ก็พระผู้มีพระภาครับสั่งให้ทำที่สงัดข้างหนึ่ง แล้วรับสั่งให้ให้เสนาสนะแก่เหล่าภิกษุผู้ถึงกรุงสาวัตถีโดยลำดับ สาวัตถิยัง อนุปปัตตานัง ปนะเตสัง ภควา เอกมันเต วิวิตตัง การาเปตวา เสนาสนัง ทาเปสิ ภิกษุเหล่าอื่น อัญเยภิกขู ไม่นั่งไม่ยืนร่วมกับภิกษุเหล่านั้น เตหิ สัทธิง เนวะเอกโต นิสีทันติ นะติฏฐันติ พวกชนผู้มาแล้วมาแล้ว อาคตาคตา ทูลถามพระศาสดาว่า สัตถารัง ปุจฉันติ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พวกไหนเป็นภิกษุชาวเมืองโกสัมพีผู้ก่อความร้าวฉานนั้น กตเม เต ภันเต ภัณฑนการกา โกสัมพิกา ภิกขูติ พระศาสดาทรงแสดงว่าพวกนั่น สัตถา เอเตติ ทัสเสติ ภิกษุชาวเมืองโกสัมพีเหล่านั้น เต ถูกพวกชนผู้มาแล้วมาแล้วชี้นิ้วว่า ได้ยินว่า พวกนั่นเป็นผู้ก่อเรื่องนั้น ได้ยินว่าพวกนั่นเป็นผู้ก่อเรื่องนั้น ดังนี้ เอเตกิระเต เอเตกิระเตติ อาคะตาคะเตหิ อังคุลิยาทัสสิยมานา ไม่อาจยกศีรษะขึ้นเพราะความละอาย ลัชฌายะสีสัง อุกขิปิตุง อสักโกนตา หมอบลงแทบบาทมูลของพระผู้มีพระภาค ภควโต ปาทมูเล นิปัชชิตวา ทูลขอขมาพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ภควันตัง ขมาเปสุง พระศาสดาตรัสว่า สัตถา ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทำกรรมหนักแล้ว ภาริยังโว ภิกขเว กตัง ขึ้นชื่อว่าพวกเธอ ตุมเหนามะ แม้บวชแล้วในสำนักของพระพุทธเจ้าเช่นเรา มาทิสสสะ พุทธัสสะ สันติเก ปัพพชิตวาปิ เมื่อเราทำความสามัคคีอยู่ มยิ สามัคคิง กะโรนเต ไม่ทำตามคำของเรา มะมะวจนัง นะกริฏฐะ ฝ่ายบัณฑิตในปางก่อน โปราณกะปัณฑิตาปิ ฟังโอวาทของมารดาบิดา ผู้ถึงคราวถูกประหาร วัชชัปปตานัง มาตาปิตูนัง โอวาทังสุตวา เมื่อบิดามารดานั้นแม้ถูกปลงชีวิตอยู่ เตสุ ชีวิตา โวโรปิยมาเนสุปิ ก็ไม่ล่วงโอวาทนั้น ตัง อนะติกะมิตวา ภายหลัง ปัจฉา ได้ครองราชสมบัติในสองแว่นแคว้น ทวีสุรัฏเฐสุ รัชชัง การยิงสูติวัตวา ดังนี้แล้ว ตรัสทีฆาวุกุมารชาดกอีกเหมือนกัน ปุณเทวะ ทีฆาวุกุมารชาตกังกเถตวา แล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ทีฆาวุกุมาร แม้เมื่อพระชนกชนนีถูกปลงชีวิตอยู่อย่างนั้น เอวัง ภิกขเว ทีฆาวุกุมาโร มาตาปิตูสุ ชีวิตา โวโรปิยามาเนสุปิ ก็ไม่ก้าวล่วงโอวาทของท่านเหล่านั้น เตสังโอวาทัง อนะติกมิตวา ภายหลัง ปัจฉา ได้ธิดาของพระเจ้าพรหมทัต พรหมทัตตัสสะ ทีตรัง ลภิตวา ครองราชสมบัติในแว่นแคว้นกาสีและแว่นแคว้นโกศลทั้งสองแล้ว ทวีสุ กาสิโกสละรัฏเฐสุ รัชชัง กาเรสิ ส่วนพวกเธอผู้ไม่ทำตามคำของเรา ทำกรรมหนักแล้วดังนี้ ตุมเหหิ ปนะ มะมะวะจะนัง อกะโรนเตหิ ภาริยัง กตันติ วตวา ตรัสพระคาถานี้ อิมังคาถมาหะ